กล้วยกินยังไงลดอ้วนได้แค่ไหนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกล้วยแท้ๆเลยนะครับ ได้ยินมาบ่อยๆ ก่อนออกกำลังกายให้กินกล้วยนะครับ นั่นคือถูกต้องส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่คุณจะกินบรรยะบรรยัง คุณจะกินแม่งทั้งหวีเลยนั้นก็เรียบร้อยนะครับ คุณอ้วนแน่นอนใช้พลังงานไม่หมดแน่นอน เพราะว่ากล้วยมันเป็นผลไม้นะครับ ที่มันให้พลังงานโดยฉับพลันเลยนะครับ ฉะนั้นก็คือคุณต้องทานอย่างระมัดระวังนะครับ กล้วยทานตอนออกกำลังกายดีนะครับ ก่อนออกกำลังกายสมมุติเรายังไม่ทานข้าวทานอะไรเลย ต้องการพลังงานเราต้องการใช้ activity ที่มันหนักๆนะครับ คุณกินกล้วยหนึ่งลูกอยู่เลยครับ แล้วก็ไปใช้พลังงานไปเล่น weight ไปทำ activity ที่คุณต้องการได้เลยครับ แต่อย่าทานให้มันเยอะเกินแค่นั้นพอนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากรู้ว่ากล้วยต้องทานยังไง กินแบบไหนถึงจะดีที่สุดสำหรับเรานะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้เขาและคุณที่คุณรักนะครับ ให้กินกล้วยให้เป็น
มันตึกตึกตักตักสร้างมาตำใจคักแท้นอนางเอ๋ย เคยเป็นคนใช่ไหมมาละถือใจเสยเมื่อใดพบเจ้า คนคืออายส่งโจรแต่ใจอ่อนโยนขอวอนนอนเบา อยากได้